มะกรูดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก แต่กิ่งก้านสาขามาก ใบสีเขียว มีกลิ่นหอม ผลมะกรูดมีลักษณะผิวขรุขระ ส่วนมากนิยมนำใบมะกรูดมาปรุงอาหารเป็นเครื่องเทศ มีกลิ่นหอม ส่วนผลดิบนั้นนำมาปอกเปลือก ตากให้แห้ง เป็นเครื่องเทศเพื่อปรุงอาหารได้เช่นกัน หรือจะนำมาแปรรูปเป็นมะกรูดสามรสที่มีรสหวาน วิธีทำมะกรูดสามรส เลือกลูกมะกรูดที่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป มาปอกเปลือกออกให้หมด โดยใช้มีดที่คม เฉือนผิวเปลือกให้ขาดจากกัน อย่าให้โดนเนื้อใน เพราะเวลาเชื่อมจะทำให้เนื้อเละได้ นำผลมะกรูดมาผ่าครึ่ง แล้วบีบน้ำออก โดยใช้วิธีบีบในน้ำ เพราะน้ำจะเป็นตัวช่วยให้เยื่อที่ติดอยู่ออกได้ง่ายขึ้น บีบออกให้เกลี้ยงจนเหลือแต่แกน จากนั้นนำผลมะกรูดมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง ในขณะที่ล้างให้ใส่เกลือลงในน้ำด้วย ล้างน้ำประมาณสิบครั้ง เพื่อให้มะกรูดหายขม เสร็จแล้วนำมะกรูดมาแช่กับน้ำปูนใส ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง เพื่อให้เนื้อกรอบนอกนุ่มใน นำมะกรูดใส่ลงในหม้อ เติมน้ำให้ท่วมเนื้อ นำไปต้มตั้งไฟ จนน้ำเดือดสักครู่ จึงตักเนื้อมะกรูดใส่กะละมัง แช่น้ำที่เย็นจัด เพราะน้ำเย็นจะช่วยให้รักษาสภาพของความสดตามธรรมชาติให้คงอยู่เหมือนเดิม เสร็จแล้วเทน้ำทิ้ง ทำการต้มใหม่ให้เดือด แล้วตักแช่น้ำเย็น ทำเหมือนเดิมอย่างนี้ประมาณสามครั้ง จะทำให้เนื้อมะกรูดหายขมและไม่เหนียว จากนั้นนำมะกรูดมาตากผึ่งลมให้แห้ง เติมน้ำสะอาดให้ท่วมเนื้อมะกรูด ใส่น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลกรัม ตั้งไฟอ่อนๆ เคี่ยวให้จนเดือด ระหว่างนี้ห้ามคนโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เนื้อเละได้ เคี่ยวทิ้งไว้จนเนื้อมะกรูดเปลี่ยนเป็นสีขาวใส ถ้าต้องการให้เป็นมะกรูดสามรส ใช้น้ำมะนาวสองช้อน เกลือใส่ลงไปในหม้อ แล้วทำการยกลงจากเตา ทิ้งเอาไว้ให้เย็น สังเกตจากน้ำเชื่อมจะเหนียว แต่ไม่เป็นเกล็ด ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้